ถ้ามาร้าน Living Sea นะครับ ขึ้นลิฟต์มาก็กดมาที่นี่เลยครับ ชั้นสี่เนาะอ่าแล้วก็ออกมาเจอกับป้าย ว้าว ป้ายนี้นะครับ เราก็รู้แล้วว่าร้านดำน้ำแต่ไม่ได้อยู่ทางนี้นะครับ ร้านอยู่ทางนี้ นี่ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว siamdiveSite วันนี้เราก็บุกมาอยู่ร้านดำน้ำชื่อดังเนาะย่านสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ The Living Sea Gull Thailand จริงๆก็เป็นร้านของพี่ชายใจดีของผมครูต้อเสริมศักดิ์โคสยจินดานั่นเองสำหรับเพื่อนๆที่ชอบสินค้าดำน้ำแนวสีสันนะครับไม่ว่าจะเป็นฟินหน้ากากถุงมือหรือว่า wetsuit เนี่ยร้านนี้มีให้เลือกเยอะแยะเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่าร้านนี้มีอะไรบ้างไปเลย เดี๋ยวเราเปิดประตูเข้าไปดูนะครับว่าในร้านนี้มีอะไรให้เราดูกันบ้างครับอ้าวเข้ามาจะเจอน้องครับน้องจ้าจ๋าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่นะครับก็จะเป็นน้องที่คอยต้อนรับเราเนาะในร้าน The Living Sea นะครับมีอะไรก็ถามน้องได้เลยนะฮะอ่ามาดูกันนะครับว่าสินค้าในร้านเนี่ยอลังการมากครับครับสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของหน้ากากเนาะเนี่ยมีให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับคอลเลกชันใหม่อันนี้นี่รุ่นนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นตัวท็อปเดี๋ยวผมมาลองดูหน่อยนะครับอ่าเวเดอร์เวเดอร์ครับสุดยอดอะใส่แล้วหล่อมากน้องน้องจะจากครับครับ <laughs> คือปกติไม่หล่อไงพอใส่หน้ากากเกาปุ๊บเวเดอร์ปุ๊บหล่อเลยหล่อขึ้นมาทันทีนะครับในส่วนของฟินเนาะเดี๋ยวเรามาดูว่ามันมีฟินอะไรบ้างนะครับของเก่าสีสันเยอะแยะเลยมีรุ่นมากมายเลยเดี๋ยวให้น้องจ้าจ๋าดีกว่าอันนี้เท่มากเลยจ้าจ๋านี่รุ่นอะไรครับ
อันนี้ Super Mew เอ็กซ์ เอ็กซ์ ค่ะ
เอ็กซ์ เอ็กซ์ ใช่ป่ะโหนี้หล่อมากมีรุ่น อ๋อตัวนี้นี่เหมาะกับสาวๆเนาะสาวๆชอบใช้สีให้เลือกเยอะแยะเลยครับถ้าเป็นผู้ชายแมนๆหน่อยมีตัวไหนอีกแมนติส
ใช่ค่ะ ผู้หญิง แมนติส
อ่าแมนติสนะครับใครชอบแนวแมนๆก็ตัวนี้เลยนะครับแมนติสอ่าแล้วถ้ามือใหม่ล่ะอยากใส่เป็นฟูฟูดฟูฟูนี่นะครับมิวนะครับฟินในตำนานผลิตมาหลายปีละนะครับใครดำน้ำก็รู้จักฟินรุ่นนี้เป็นอย่างดีเลยนะครับอ่าตอนนี้ก็นะสมัยก่อนเราก็จะฮิตสีอย่างนี้เนาะสีฟ้านมชมพูนมใช่ไหมนะตอนนี้สีใหม่สีอะไรบ้างมิว
มิว สีชมพู
โอ้ดูสังเกตนี่คือที่เห็นเป็นกล่องนี่คือสต็อกของฟินนะครับร้านนี้น่าจะมีสต็อกฟินเก่าเยอะที่สุดในเมืองไทยนะนี่แค่นี้ยังไม่พอนะเราแอบ insight มาด้านในนี่คือสต็อกนะครับสต็อกสต็อกสต็อกอ่า นะนี่ครับ สีล่าสุดของ Gull นะ สีชมพูสวยมากๆสำหรับพวกชุดต่างๆนะครับ ก็มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโคโคโรอาเนาะจะเป็นเสื้อเหมือนแบบใส่เป็น rash guard อ่ะอ่าดำน้ำก็ได้ใส่ว่ายน้ำก็ได้กันแดดนะครับ นี่มีพวกแจ็คเก็ตที่เป็น neoprene เนาะมี hood นะฮะนอกจากยี่ห้อ Gull แล้วก็ยังมีสำหรับเด็กๆ ก็จะมียี่ห้อ เอ คิว เอ ก็ผลิตโดยบริษัท Gull เหมือนกันนั่นแหละนะถ้าใครรู้นะครับ นี่ก็เป็น เอ คิว เอ ที่ผลิตมาให้ผู้หญิงเนาะมีอะไรอีกนะครับจนปัจจุบันเนี่ยโคโคโรอาเนี่ยเขาก็ดีไซน์มานะ เป็นแบบชุดสำหรับใส่ดำน้ำของผู้หญิงด้วยนะครับ ก็จะเป็นแนวสีหวานๆนี้แหละ แต่ถ้าใครยังชอบ Gull อยู่ก็นี่ Gull ก็จะเป็นคอลเลกชันของปีนี้นะครับอ่าส่วนแนวผู้ชายโหดๆนะครับ จริงๆ อันนี้เหมือนเสื้อแบบใส่ขับมอเตอร์ไซค์ได้เลยนะ เท่มากนะฮะส่วนยี่ห้ออื่นๆเนาะ wetsuit สีสีก็ยังมีอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Roxy นะครับอ่า Living Sea ก็เป็นตัวแทนจำหน่ายด้วยเนาะรวมถึงของ Bear Bear นะอ่าอันนี้ก็จะเป็นคอลเลกชันใหม่ของ Bear นะครับส่วน Accessory นะก็มีให้เราเลือกไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะสายสาย flex นะอ่าสำหรับไปเปลี่ยนกับชุดอุปกรณ์ของเราให้แบบมีสีสันสวยมากขึ้น หรือว่าจะเป็นไฟฉายดำน้ำอุปกรณ์สำหรับกล้อง Accessory ของสาวๆ ก็มีนะ ถุงมือ มีอะไรอีก pointer นะครับ นี่ housing สำหรับ iPhone นะครับ ก็จะมีปึ๊บ snorkel ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นพวกผ้าเช็ดตัวแว่นว่ายน้ำอืมอันนี้นำเสนอมากเลย ผมชอบใช้นะแมสไม่แต่ไม่ใช้สีนี้นะ อันนี้ mask strap band นะครับ ไว้เวลาใส่หัวมันไม่กินผม ส่วน บี ซี ดี นะครับ ของ Living Sea ก็จะนำเข้ายี่ห้อ Audax Pro แล้วก็มีตัวนี้เป็น Seagull นะครับปัจจุบันก็จะมีตัวหน้ากากสำหรับ snorkeling ด้วยตัวนี้นะครับอ่าผมยังไม่ได้ test เดี๋ยววันไหนว่างๆจะยืมพี่ต้อไป test อยู่เหมือนกันส่วน regulator นะครับ ก็ที่นี่ก็เป็นตัวแทนของยี่ห้อ Seagull นะครับ ก็เป็นของอเมริกานะแล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ของพวก Tech Dive มี Light and Motion นะเยอะแยะเลยเยอะแยะเลย ส่วนข้างล่างนี่เป็นตู้สะสมกันดั้มซึ่งไม่ขายนะครับ ไม่ขายอ่าของพี่ต้อ ส่วน Living Sea นะครับก็จะมีส่วนของการสอนดำน้ำเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นห้องเรียนนะครับซึ่งนะครับ ส่วนสระน้ำเราก็จะใช้ของฝั่งสกลพันธ์นะ ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สระว่ายน้ำเนาะ จริงๆเป็นสระที่ใช้เราใช้ดำน้ำเนี่ยแหละ ของร้าน The Living Sea นะครับ มันก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนาะที่ไม่ได้อยู่ที่สุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด ที่เป็น สิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ด Sport Club นะ ก็จะอยู่ที่สกลพันธ์ Sport Club นะครับ ผมก็จะมาใช้สระเนี้ยในการสอนเป็นประจำ ตอนนี้ก็นักเรียนผมก็กำลังซ้อมอยู่นะฮะ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิวร้านดำน้ำ The Living Sea Gull Thailand ใครอยากมาเลือกชมสินค้าที่นี่ก็ที่สุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด ครับ ซอยปรีดี สี่สิบเอ็ด เข้ามาที่ เจ็ดสิบเอ็ด Sport Club นะ ขึ้นมาชั้น สี่ นะครับ ร้าน The Living Sea อยู่ตรงนี้ก็มาเจอน้องจ้าจ๋านะครับ ก็จะแนะนำการซื้อสินค้าให้เราหรือว่าเจอกับครูต้อที่นี่มีทั้งคอร์สเรียนนะครับ มีทริปดำน้ำ มีสินค้ามากมายหลายแบรนด์เลยไม่ว่าจะเป็น Audax Pro นะครับ Gull นะ Cocoloa เอ คิว เอ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ Tech Dive อย่าง Light and Motion หรือว่า เอส เอ็กซ์ Scuba อะไรเงี้ยนะครับขอบคุณเพื่อนๆครับที่ดูกันมาถึงจุดๆนี้ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยเนาะนะครับในช่องของเรานะครับ siamdivesit ก็จะมีเรื่องราวต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปใต้น้ำหรือว่าการทำภาพด้วยโปรแกรม Adobe Lightroom นะฮะรวมถึงการรีวิวทริปดำน้ำร้านดำน้ำแบบนี้มาให้เจอกันเรื่อยๆนะครับแล้วก็อีกไม่นานก็พบกับ ช่องตอนเวลาดูดูสดเนาะ live stream กันนะครับมีปัญหาอะไรก็จะได้พูดคุยกันเลยนะครับขอบคุณนะครับบ๊ายบาย